BiRdY Channel นำเสนอเรื่องราวสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่องอื่นๆของทาง BiRdY Channel ได้ที่คอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ขอขอบคุณบ้านน็อกดาวน์รวยเฮงดี บริการเรื่องบ้านครบวงจร ซ่อม สร้าง รีโนเวท โดยทีมงานมืออาชีพ คฤหาสน์มาดามลาลัวรี ห้องลับสุดสยองกับวิญญาณหลอนข้ามศตวรรษ คฤหาสน์มาดามลาลัวรี คือหนึ่งในสุดยอดคฤหาสน์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นคฤหาสน์สุดสยองอันดับต้นๆของประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ว่ากาลเวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานกว่า 150 ปีแล้วก็ตาม แต่ระยะเวลากว่า100 ปีกลับไม่สามารถทำให้ชื่อเสียงด้านมืดและความน่าสยดสยองของสถานที่แห่งนี้เลือนหายไปได้แต่อย่างใด อีกทั้งยิ่งนานวันก็ยิ่งกลายเป็นตำนานเล่าขานที่อยู่ในความสนใจของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ กระทั่งในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ยังถูกยกให้เป็นคฤหาสน์เขย่าวขวัญซึ่งมีเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความเหี้ยมโหดอันน่าสะพรึงกลัวและมีความน่าสนใจมากที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ย้อนเวลากลับไปในปี 1832 ดร.หลุยส์และภรรยาคือเดลฟีน ลาลัวรี ตกลงใจที่จะซื้อคฤหาสน์หลังงามในชุมชนเก่าแก่ของนิวออร์ลีนส์ไว้เป็นที่พักอาศัย โดยบุคคลทั้งสองได้รับการกล่าวขวัญในวงสังคมอย่างกว้างขวาง ทั้งในด้านความมั่งคั่งร่ำรวยที่ถือได้ว่าไม่น้อยหน้าใคร และพวกเขาก็ยังมีนิสัยใจคอที่ดูเป็นมิตรน่าคบหา นอกจากนั้นทั้งความเฉลียวฉลาดและกริยามารยาทอันงดงามตามแบบฉบับผู้ดีของครอบครัวลาลัวรีก็มีอยู่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ด้วยคุณสมบัติที่เพียบพร้อมเหล่านี้นี่เองที่ทำให้ใครต่อใครต่างก็อยากคบหาครอบครัวลาลัวรีเป็นมิตรสหาย อาคารสูง 3 ชั้นเลขที่ 1140 บนถนนรอยัลคือคฤหาสน์อันหรูหราของตระกูลลาลัวรี โดยมาดามผู้เป็นเจ้าของได้รับการยอมรับนับถือว่าเธอเป็นสตรีซึ่งใครก็ตามที่มีโอกาสได้พบปะพูดคุยด้วย พวกเขาเหล่านั้นก็มักจะกล่าวถึงเธอด้วยความชื่นชมอยู่เสมอ มาดามลาลัวรีจึงเปรียบเสมือนกุลสตรีผู้แสนดีในสายตาของผู้คนรอบข้าง ทว่าสายตาของคนรอบข้างก็มองเห็นได้แค่เพียงเปลือกภาพลักษณ์ภายนอกเท่านั้น หากแต่ไม่สามารถมองลึกเข้าไปถึงเบื้องหลังของภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้นได้ นั่นจึงไม่มีใครเลยที่จะคาดคิดว่ามาดามลาลัวรี สตรีแสนวิเศษนั้นแท้ที่จริงคือหญิงโฉดใจชั่ว ซึ่งซุกซ่อนรสนิยมสุดแสนจะป่าเถื่อนโหดร้าย และมีความวิปริตบ้าคลั่งที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจอย่างเต็มพิกัด ความผิดปกติของครอบครัวลาลัวรี เริ่มถูกสังเกตเห็นโดยเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันบนถนนรอยัล พวกเขาพบว่าคฤหาสน์ของมาดามลาลัวรีมักจะเปลี่ยนทาสและสาวใช้บ่อยครั้งมาก นอกจากนี้ทาสและสาวใช้ที่เคยอยู่มาก่อน ต่างก็หายหน้าหายตากันไปอย่างเงียบเชียบไร้ร่องรอย เช่น เด็กเลี้ยงม้าที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากับเพื่อนบ้านเป็นอย่างดี จู่ๆเขาก็หายตัวไป และไม่เคยมีชาวเมืองคนไหนที่ได้พบเห็นเด็กเลี้ยงม้าคนนี้อีกเลย วันหนึ่ง เพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวดทรมาน ดังเล็ดลอดออกมาจากคฤหาสน์ของมาดามลาลัวรี เมื่อตามเสียงนั้นไปก็พบว่า มาดามลาลัวรี สุภาพสตรีชั้นสูง ผู้มีกิริยางดงาม กำลังหวดแส้ฟาดสาวใช้อย่างบ้าคลั่ง ทั้งๆที่สาวใช้เป็นเพียงแค่เด็กผิวดำตัวเล็กๆเท่านั้น เด็กน้อยพยายามหลบหนี แต่มาดามก็ยังไล่ตามไปโบยแส้ใส่ร่างของเธอซ้ำไม่หยุด เสียงกรีดร้องสะท้อนให้รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดเกินกว่าจะทานทน เพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าต่อว่า เด็กน้อยผิวดำวิ่งหนีมาดามอย่างลนลานขึ้นไปที่ระเบียงชั้น3 จากนั้นเธอก็พยายามปีนขึ้นไปบนหลังคาแล้วกระโดดลงมาทำให้ร่างน้อยๆร่วงหล่นกระแทกพื้นจนแหลกเหลว อย่างไรก็ตาม มาดามลาลัวรีก็ไม่ได้แสดงอาการตื่นตกใจใดๆ แต่กลับออกปากสั่งทาสรับใช้ผู้ชายให้นำศพของเด็กหญิงไปฝังไว้ที่บ่อน้ำด้านหลังของสวน อย่างไม่รู้สึกรู้สา ราวกับว่าความตายที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์เป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหน อำนาจบารมีและทรัพย์สินเงินทอง ก็มักจะสร้างสิทธิพิเศษให้ใครบางคนได้อยู่เสมอ แม้แต่การที่มาดามลาลัวรี ผู้ถูกครหาว่าได้กระทำการอันเป็นต้นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเข้าขั้นร้ายแรง แต่คมดาบแห่งความยุติธรรมของกฎหมายกลับไม่อาจใช้ฟาดฟันคนของตระกูลลาลัวรีได้ เนื่องจากเครือญาติของครอบครัวนี้มีตำแหน่งเป็นถึงระดับผู้ปกครองเมือง ซึ่งมีอำนาจมากพอที่จะทำให้เรื่องราวอันเลวร้ายถูกปกปิด เสมือนหนึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่ไม่ว่าจะอย่างไร เสียงร่ำลือถึงความเหี้ยมโหดอำมหิตของมาดามลาลัวรีก็ยังถูกนำไปพูดถึงลับหลังแบบปากต่อปากจนแพร่กระจายกันไปทั่วทั้งเมือง ส่งผลให้เหล่าบุคคลจากแวดวงสังคมชั้นสูงเริ่มปฏิเสธการมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ในคฤหาสน์หรูที่ตระกูลลาลัวรีจัดขึ้น และพวกเขายังพยายามหลีกเลี่ยงการพบปะกับคนในครอบครัวนี้อีกด้วย จากคำครหานินทาในแวดวงสังคมซึ่งปราศจากหลักฐานในที่สุดวันหนึ่งความจริงอันน่าสยดสยองก็ถูกเปิดเผยออกมา โดยว่ากันว่าเมื่อเดือนเมษายนปี 1834 แม่บ้านประจำคฤหาสน์ได้ทำการวางเพลิงเผาบ้านจนวอดวายเนื่องจากเธอสุดจะทานทนกับพฤติกรรมอันเหี้ยมโหดทารุณต่างๆนานาของมาดามลาลัวรีเธอจึงเริ่มจุดไฟเผาจากพื้นที่บริเวณห้องครัวก่อนที่เปลวไฟจะโหมไหม้และลุกลามไปยังพื้นที่อื่นๆจนกระทั่งหลายห้องในคฤหาสน์กลายเป็นทะเลเพลิง หลังเหตุการณ์เพลิงไหม้สิ้นสุดลงเหล่านักดับเพลิงก็เดินเข้าไปสำรวจสถานที่ นั่นจึงทำให้พวกเขาได้พบกับความลับอันเหี้ยมโหดชั่วร้ายที่มาดามลาลัวรีเก็บซ่อนเอาไว้หลังบานประตูลับใต้หลังคาของคฤหาสน์สุดหรูแห่งนี้ ภาพของสิ่งที่อยู่หลังบานประตูลับซึ่งเป็นห้องใต้หลังคาที่รอดพ้นจากการถูกเพลิงไหม้ ทำให้ทุกคนที่ได้เห็นต่างก็ต้องตกตะลึงจนยืนตัวชาเพราะมันคือร่างของทาสนับสิบคนทั้งหญิงชายที่ถูกล่ามโยงเอาไว้ติดกับผนังด้วยพันธนาการซึ่งสรรสร้างจากความคิดวิปริต บางคนถูกเฆี่ยนตีจนมีร่องรอยบาดแผลเวอะหวะเป็นลายพร้อยทั้งตัว บางคนถูกล่ามติดกับโต๊ะยาวที่ดูเหมือนโต๊ะทดลองทางการแพทย์ และบางคนก็ถูกจับยัดเข้าไปในกรงสุนัขด้วยการหักกระดูกแล้วดัดร่างกายให้คดงอผิดรูปจนมีลักษณะคล้ายปูซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ภาพพริบตาแรกที่พวกเขาได้กวาดสายตาไปเห็นเท่านั้น หนังสือพิมพ์ New Orleans Bee ได้เขียนรายงานข่าวการค้นพบห้องลับสุดสยองหลังเพลิงไหม้คฤหาสน์ของตระกูลลาลัวรีเสนอต่อสาธารณชนว่า ทาสทุกคนในบ้านอยู่ในสภาพร่างกายเปลือยเปล่า หากทาสคนไหนไม่ถูกนำมาผูกโยงหรือขึงตัวอยู่บนโต๊ะทดลองก็จะต้องถูกล่ามตรึงเอาไว้ที่ข้างผนัง ทาสบางคนถูกสับลิ้นจนเละดวงตาและริมฝีปากถูกเย็บติดกันหูกับจมูกถูกกรีดเฉือนจนขาดรุ่งริ่ง ทาสหญิงบางคนถูกกรีดช่องท้องแหวกให้เปิดอ้าออกแล้วควักขดลำไส้มาผูกติดไว้กับข้อมือ ส่วนทาสหญิงอีกรายถูกนำมูลสัตว์มายัดจนเต็มปากแล้วเย็บปิดริมฝีปากให้แน่นด้วยเชือก สำหรับทาสชายก็ถูกพบในสภาพที่น่าสลดหดหู่เพราะพวกเขาถูกเลาะเล็บมือเล็บเท้าออกจนหมด ดวงตาถลนห้อยออกมาจากเบ้าตา บริเวณอวัยวะเพศถูกหั่นเฉือนจนขาด หรือทาสชายอีกรายหนึ่งก็ถูกเจาะเปิดกะโหลกศีรษะสำหรับใช้ไม้แยงลงไปหมุนกวนก้อนสมองให้เละแหลกเหลว ภายในบริเวณพื้นที่ของห้องลับสยองขวัญ มีชิ้นส่วนร่างกายของมนุษย์กระจัดกระจายไปทั่วทั้งห้อง โดยส่วนของหัวคน หรือตับ ไต ปอด หัวใจ ไส้ ม้าม และอวัยวะภายในอื่นๆ จะถูกนำมายัดใส่ในถัง จนส่งกลิ่นคาวเหม็นคละคลุ้ง ตามชั้นวางจะมีขวดโหลดองอวัยวะมนุษย์ถูกวางเรียงรายเหมือนของสะสม ถัดออกไปจะเป็นพวกอาวุธต่างๆสำหรับใช้ทรมานเหล่าทาสชายหญิง ทั้งแส้ ทั้งกระบอง ซึ่งข่าวนี้ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า ความน่าสยดสยองทั้งหมดที่เกิดขึ้น มีรายละเอียดมากเกินกว่าที่จะสามารถนำมาบรรยายได้อย่างครบถ้วน พวกทาสในคฤหาสน์ตระกูลลาลัวรี จะถูกทรมานด้วยวิธีการที่ป่าเถื่อนอย่างช้าๆ เพื่อให้ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทนอย่างยาวนาน โดยไม่ยอมปล่อยให้ตายในทันที ทาสส่วนมากจะถูกเย็บริมฝีปากให้ติดกันจนแน่น และที่มือก็จะถูกเย็บติดกับอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกาย ตามแต่ปีศาจในคราบมนุษย์จะจินตนาการ ทาสคนไหนที่ทนต่อความเจ็บปวดจากพิษบาดแผลไม่ไหวจะขาดใจตาย หรือทาสที่ไม่ตายก็จะเกิดอาการช็อกจนหมดสติ หรือบางคนที่ไม่หมดสติไปซะก่อน ก็จะร้องอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส โดยทาสหลายคนถึงกับคร่ำครวญอ้อนวอน และร้องขอความตายจากมาดามลาลัวรี เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรองรับพฤติกรรมวิปริตผิดมนุษย์เช่นนี้อีกต่อไป ขณะที่กลุ่มนักดับเพลิงค้นพบห้องลับใต้หลังคา หลังจากตั้งสติได้ พวกเขาก็รีบให้การช่วยเหลือพวกทาสและพาตัวไปส่งโรงพยาบาลทันที โดยไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดว่า ก่อนหน้านี้เคยมีเหล่าทาสที่ต้องสังเวยชีวิต ระหว่างการถูกทรมาน เพื่อตอบสนองอาการจิตวิปลาสให้แก่มาดามลาลัวรีไปแล้วอีกมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆคือ สภาพร่างกายของทาสแต่ละคนที่ถูกพบอยู่ในห้องนี้บ่งบอกให้ชาวเมืองทุกคนได้รับรู้อย่างชัดเจนว่า มาดามลาลัวรี คือสตรีที่ซุกซ่อนความเหี้ยมโหดอำมหิตจนถึงขีดสุดเอาไว้ ซึ่งมันช่างแตกต่างไปจากภาพลักษณ์ของกุลสตรีชั้นสูงที่ดูเป็นมิตร และเคยมีคนให้การยอมรับนับถืออย่างสิ้นเชิง เช่น ทาสหญิงนางหนึ่งที่ถูกมาดามลาลัวรีตัดแขนขาออกไปจนหมด คงเหลือไว้ให้แค่เพียงส่วนหัวกับลำตัวด้วนๆที่ยังมีลมหายใจแผ่วๆเท่านั้น หรือทาสอีกรายที่ถูกจับยัดใส่กรงขนาดเล็กๆแคบๆจนกระดูกหักและกล้ามเนื้อฉีกขาดเพื่อที่เธอจะได้นำร่างที่แหลกเหลวแต่ยังมีชีวิตมาดัดแขนดัดขาให้บิดเบี้ยวคดงอผิดธรรมชาติตามรูปร่างลักษณะพิสดารอย่างที่เธอต้องการ เมื่อข่าวคราวของห้องนรกแห่งคฤหาสน์ลาลัวรีแพร่สะพัดออกไป ชาวเมืองนิวออร์ลีนส์จำนวนมากก็พากันลุกฮือด้วยความโกรธแค้นและหยิบฉวยอาวุธกับคบเพลิงติดมือมุ่งหน้าตรงไปที่คฤหาสน์เพื่อหวังว่าจะเผาบ้านหลังนี้ให้วอดวายโดยไม่ให้เหลือแม้เพียงซาก อีกทั้งพวกชาวเมืองยังต้องการที่จะจับคนในครอบครัวของตระกูลลาลัวรีมาลงโทษให้สาสมกับความผิดและการกระทำที่ชั่วร้ายเกินมนุษย์ ฝูงชนชาวเมืองที่กำลังโกรธแค้นต่างก็ต้องผิดหวังเมื่อพบว่ามาดามลาลัวรีและครอบครัวทั้งหมดของเธอได้อพยพหลบหนีออกไปจากเมืองนิวออร์ลีนส์แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีชาวเมืองคนไหนได้พบเห็นคนในครอบครัวนี้อีกเลย โดยบ้างก็ว่าครอบครัวลาลัวรีหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส หรือบางข่าวลือก็อ้างว่าครอบครัวลาลัวรีแค่ย้ายหนีไปอาศัยอยู่ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองนิวออร์ลีนส์มากนัก หลังจากที่ครอบครัวลาลัวรีหลบหนีไปแล้วก็ไม่เคยมีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้คฤหาสน์แห่งความตายหลังนี้อีกเลยเนื่องจากมีเสียงโจษจันกันหนาหูว่าวิญญาณของพวกทาสที่เสียชีวิตยังคงวนเวียนสิงสู่อยู่ภายในนั้น เมื่อเวลาผ่านไปอีกนานหลายปี คฤหาสน์ที่ถูกทิ้งร้างก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ และยังมีเสียงร่ำลือถึงความน่ากลัวตามมาอีกว่า เคยมีหลายคนที่ได้ยินเสียงร้องระงมอย่างเจ็บปวดหรือเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นครวญครางแว่วดังออกมาจากภายในคฤหาสน์ร้าง บางคนอ้างว่าเคยพบเห็นเงาประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายคนเดินไปมาอยู่บนระเบียงบ้านและในสนามหรือเรื่องร่ำลือที่ว่าเคยมีคนจรจัดแอบเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย วันเวลาผ่านไปจนถึงปี 1837 คฤหาสน์หลังนี้ก็ถูกนำไปขายในตลาดอสังหาริมทรัพย์ โดยต่อมาเจ้าของบ้านคนใหม่ได้เล่าว่า เขาถูกเสียงลึกลับรบกวนอยู่ตลอดเวลาทั้งเสียงร้องไห้และเสียงคร่ำครวญที่สุดแสนจะโหยหวนในยามค่ำคืน ทำให้ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจปล่อยทิ้งคฤหาสน์ไปอย่างไม่ใยดี ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เจ้าของบ้านคนใหม่จะเคยพยายามจัดสรรห้องต่างๆเพื่อแบ่งให้คนเช่าแต่กลับไม่มีผู้เช่ารายไหนที่ทนอยู่ได้จนครบ1 สัปดาห์แม้แต่คนเดียว ดังนั้นเจ้าของบ้านจึงต้องจำใจปล่อยทิ้งตัวอาคารให้กลายเป็นคฤหาสน์ร้างตามเดิม อีกหลายสิบปีต่อมาในปี 1890 อดีตคฤหาสน์ร้างของตระกูลลาลัวรีได้ถูกตกแต่งปรับปรุงใหม่เพื่อเปิดบริการเป็นอาคารห้องเช่า แต่ทั้งๆที่เวลาผ่านไปแล้วเนิ่นนานและมีการปรับปรุงตัวอาคารขนาดใหญ่กลับไม่ได้ช่วยให้เรื่องราวอันน่าสยองขวัญของคฤหาสน์หลังนี้จางหายลงไปได้เลย ไม่เพียงเท่านั้นข่าวเรื่องวิญญาณแห่งคฤหาสน์ลาลัวรียังกลายเป็นประเด็นที่ถูกโหมกระพืออย่างหนักมากขึ้นไปอีกโดยบางส่วนของเหตุการณ์ได้ถูกบันทึกเอาไว้ว่ามีผู้พักอาศัยคนหนึ่งพบเห็นชายผิวดำซึ่งถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนกำลังเดินเปลือยกายอยู่ภายในตัวอาคารก่อนที่ร่างนั้นจะค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆหรือในกรณีของเด็กเล็กๆที่เข้ามาอาศัยในอาคารแห่งนี้ก็มักจะมีร่องรอยจากการถูกโบยตีด้วยแส้ปรากฏขึ้นตามร่างกาย หรือมีผู้พบเห็นศพซึ่งอวัยวะต่างๆอยู่ในลักษณะท่าทางที่บิดเบี้ยวผิดรูป นอกจากนี้หญิงผู้เช่าห้องรายหนึ่งได้อ้างว่าเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกอย่างไม่มีเหตุผลพร้อมกับเห็นร่างของสตรีในเครื่องแต่งกายยุคโบราณที่หรูหรางดงามกำลังก้มตัวจ้องมองลูกน้อยของเธอ นอกจากนี้ก็ยังมีบันทึกรายงานอีกมากมายว่ามีคนได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงร่ำไห้อย่างโหยหวนดังก้องไปทั่วทั้งอาคารในช่วงเวลากลางคืน การที่ผู้เช่าห้องจำนวนมากได้พบเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาดอันน่าขนลุกยิ่งทำให้มีหลายคนเชื่อมั่นว่าวิญญาณของเหล่าทาสที่เคยถูกทรมานจนตายในอดีตยังสิงสถิตและวนเวียนอยู่อย่างทุกข์ทรมานภายในสถานที่แห่งนี้ หลายปีผ่านไปเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้ซื้ออาคารรายใหม่ได้เรียกช่างมาทำการปรับปรุงซ่อมแซมอดีตคฤหาสน์หรูของตระกูลลาลัวรีครั้งใหญ่ แต่ปรากฏว่าเมื่อช่างรื้อพื้นไม้ออกพวกเขาก็ได้พบกับซากศพและโครงกระดูกมนุษย์กองโตกระจายกันอยู่ทั่วทั้งบริเวณโดยกองกระดูกเหล่านั้นถูกนับจำนวนได้มากถึงราวๆ100ศพ เจ้าของบ้านคนใหม่เกรงว่าข่าวลือร้ายๆเรื่องอาถรรพ์วิญญาณทาสจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาจึงพยายามปิดข่าวด้วยการให้ข้อมูลว่ากองกระดูกเหล่านี้ไม่ใช่ซากศพของทาสที่ถูกมาดามลาลัวรีฆ่าตายในอดีตหากแต่ว่าพื้นที่บริเวณนี้ในยุคเก่าแก่โบราณเคยเป็นสุสานของพวกสเปนและอินเดียนแดงมาก่อนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาถรรพ์วิญญาณทาสแต่อย่างใด แม้ข้อมูลนี้จะมีส่วนจริงอยู่บ้างแต่หลายคนก็แย้งว่าโครงกระดูกดูใหม่เกินกว่าจะถูกฝังในยุคเก่าแก่ขนาดนั้นซึ่งสังเกตได้จากกระโหลกบางหัวที่ยังมีเส้นผมติดอยู่ หลังจากที่เส้นผมและโครงกระดูกปริศนาถูกส่งไปตรวจพิสูจน์ ข้อมูลหลักฐานต่างๆก็บ่งชี้ว่าซากศพเหล่านี้เป็นของคนผิวดำซึ่งไม่ใช่ชาวสเปนหรืออินเดียนแดงอย่างแน่นอน อีกทั้งกะโหลกบางหัวก็มีร่องรอยของการถูกเจาะและเปิดให้เป็นโพรงขนาดใหญ่ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าผู้ที่เจาะกะโหลกของศพน่าจะเป็นคนเดียวกันกับผู้ที่นำเอาศพจำนวนมากมาซุกซ่อนไว้ใต้พื้นห้องเพื่อพยายามปกปิดความผิด และจากการพบโครงกระดูกนับร้อยศพเช่นนี้ก็ได้นำไปสู่คำถามของชาวเมืองว่า มีทาสชายหญิงในคฤหาสน์จำนวนกี่คนกันแน่ที่ต้องจบชีวิตลงไป ด้วยความเหี้ยมโหดอำมหิตและความวิปริตผิดมนุษย์ของมาดามลาลัวรี มีรายงานบันทึกตรงกันว่าในปี 1920 อดีตคฤหาสน์ของมาดามลาลัวรีต้องกลายเป็นบ้านร้างอีกครั้งเนื่องจากไม่มีครอบครัวไหนกล้าเข้าไปอยู่อาศัยเลยแม้แต่ครอบครัวเดียว อีกทั้งอาคารหลังนี้ก็ยังกลายเป็นสถานที่ทดสอบความกล้าของผู้ที่ชื่นชอบความท้าทายและต้องการพิสูจน์ถึงเรื่องราวเร้นลับ โดยชายหนุ่มคนหนึ่งได้เล่าว่า มีอยู่คืนหนึ่งที่พวกเราดื่มกันนิดหน่อยจากนั้นก็นึกสนุกเลยท้าทายกันเข้าไปในคฤหาสน์มาดามลาลัวรี แล้วคืนนั้นพวกเราก็ได้เจอกับผู้ชายที่กำลังหิ้วหัวของตัวเองเดินไปมาอยู่บนชั้น3ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนส่างเมาและรีบเผ่นกันออกมาอย่างไม่คิดชีวิต 60 ปีต่อมาในปี 1980 คฤหาสน์เก่าแก่ก็ได้ต้อนรับเจ้าของคนใหม่เป็นนายแพทย์และภรรยาซึ่งเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวเมืองโดยทั้งสองสามีภรรยามักจะจัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้านอยู่เสมอ แต่แขกที่มาร่วมงานหลายคนมักจะบอกว่า พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าลึกลับเดินอยู่ตามระเบียงและบันไดใกล้กับห้องน้ำ หรือมีเสียงกระซิบแปลกๆในห้องรับแขก นอกจากนี้สิ่งของต่างๆที่อยู่ในห้องใต้หลังคาก็ย้ายที่ได้เองบ่อยๆ หรือเหตุการณ์ของชายที่มาร่วมงานเลี้ยงรายหนึ่งซึ่งหลบออกมายืนสูบบุหรี่ที่ระเบียงและนั่นก็เป็นระเบียงเดียวกันกับที่เด็กน้อยสาวใช้เคยกระโดดลงมาตาย ชายผู้นี้ได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆและเสียงหัวเราะของเด็กแต่กลับไม่พบเห็นใครอยู่ในบริเวณนั้นเขาจึงเดินเข้ามาถามผู้ที่ร่วมงานว่ามีแขกท่านใดพาเด็กมาในงานเลี้ยงด้วยหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีเด็กๆร่วมอยู่ภายในงานเลี้ยงเลยแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์อันน่าพิศวงยังคงเกิดขึ้นภายในคฤหาสน์อยู่เสมอ อีกทั้งอาคารหลังนี้ก็เคยผ่านการเปลี่ยนเจ้าของบ้านคนใหม่มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง และหนึ่งในรายชื่ออดีตเจ้าของบ้านก็มีชื่อของนักแสดงระดับโลกอย่างนิโคลัส เคจรวมอยู่ด้วย เนื่องจากเขาเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องตื่นเต้นลึกลับอยู่ก่อนแล้ว จึงได้ตัดสินใจซื้อคฤหาสน์ผีสิงหลังนี้เอาไว้ในราคาไม่แพงนัก ซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยบอกว่า ตั้งแต่ย้ายเข้ามาพักอาศัยอยู่ที่นี่ เขาก็ยังไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์เขย่าวขวัญแต่อย่างใด จากนั้นเพียงแค่2 ปีถัดมา จู่ๆนิโคลัส เคจก็ตัดสินใจขายบ้านหลังนี้ทิ้งในราคาขาดทุน โดยเขาปิดปากเงียบและไม่ยอมพูดถึงเหตุผลใดๆทั้งสิ้น